จังหวัดตราด ทหารพรานรวบ สี่ ตำรวจ สาม พลเรือน ลักลอบส่งจักรยานยนต์ไปต่างประเทศ คาหนังคาเขา เมื่อช่วงสายของวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรไม้รูด เจ้าหน้าที่ทหาร ชคทพนยสาม เขาล้าน ร่วมกันตรวจสอบของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ หก คัน ที่นาวาโท สุรชาติ รอดพล ผบชกนยหนึ่งแปดสอง ร่วมกับ นาวาเอก ยศพันธ์ พูลเกษม หัวหน้า ชคทพนยสาม เขาล้าน พันตำรวจโทพิชิต พื้นแสน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรไม้รูด และด่านศุลกากรคลองใหญ่ ร่วมกันดักสกัดแก๊งโจรกรรม รถข้ามชาติ ร่วมกับชุดเคลื่อนที่เร็ว ออกทำการลาดตระเวนป้องกันสกัดกั้นการลักลอบขนรถข้ามชาติ โดยผิดกฎหมาย และการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายออกนอกประเทศได้ ตามช่องทางธรรมชาติ ริมชายหาดบ้านคลองตะเคียนหมู่ที่ห้า ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ทั้งนี้ด้วยเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้ร่วมปฏิบัติการจู่โจมเข้าทำการจับกุมแก๊งลักลอบ ขนจักรยานยนต์ออกนอกราชอาณาจักรที่บริเวณบ้านคลองตะเคียนหมู่ที่ห้า ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ขณะที่คนร้ายจำนวน เจ็ด คนกำลังขนถ่ายรถจักรยานยนต์จำนวน หก คัน ลงเรือเตรียมขนส่งไปขายประเทศกัมพูชา จึงแสดงตัวเข้าทำการจับกุมเป็นชายจำนวน เจ็ด คน ในจำนวนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัด สภ.คลองใหญ่ สี่ นาย และพลเรือน สาม คน โดยนำรถจักรยานยนต์ของกลางพร้อมผู้กระทำความผิดส่งสภ.ไม้รูด ส่วนเรือหางยาวที่ใช้ขนของกลางตรวจยึดไว้ที่เกิดเหตุ ในเรื่องดังกล่าว พันตำรวจโทสมจริง สาโทน ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสอบสวนสภ.ไม้รูด นำตัวผู้กระทำความผิด สอบปากคำ ก่อนส่งดำเนินคดีฟ้องศาลในช่วงบ่ายของวันนี้ต่อไป ในเรื่องดังกล่าวเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติดักจับแก๊งลักลอบขนรถจักรยานยนต์ออกนอกราชอาณาจักร ได้เล่าว่า ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบขนจักรยานยนต์ส่งออกไปต่างประเทศ จึงมาซุ่มดักจับและสามารถจับกุมได้ในที่สุด โดยรถจักรยานยนต์ทั้งหมด ไม่ใช่รถจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรมมา แต่เป็นรถที่ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมาย รถใหม่ป้ายแดงแต่ลักลอบส่งออกโดยไม่ผ่านศุลกากร ในเบื้องต้น ว่าที่พันตำรวจเอกสมชิด วินทชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ได้ส่งรายงานการจับกุมให้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดทราบ เป็นการเบื้องต้นแล้ว News24 วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน